มาร้านก๋วยเตี๋ยวกันก๋วยเตี๋ยวอะไรทำทาโร่เขาที่เปลี่ยนตัวละครละไปก็ เข้ามาเลย อืมเข้าไปเลยค่ะ เห็นทาโร่ก็ อืมอืมเดิน คือมัน เอาก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว สด เออก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ ตก เอาก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เอา แฮชแท็กเฉย เอาก๋วย เอา
ตัวผู้ก็จะมีแค่ X ตัวเดียว
นั่นแหละค่ะ
เวลาเต้นอ่ะก็เข้ามาดูกันงอนละ ซุปเปอร์เล็กเคลื่อนไหวแล้ว หลังแพ้นาบิลลั่นใครจะแช่งใครจะด่าก็ตามสบาย ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการแข่งขัน
มาค่ะ ไปนั่งรอกันเลย
เล็กเคลื่อนไหวแล้ว
จึ๊บนั่งรอไม่ได้ โอเคนั่งได้ละ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน ปึ๊บ อุ้ยบัก
หนึ่งร้อยล้านบาทเขายังไม่ขายเลย
สิบ ยี่สิบค่ะอะไรวะเนี่ย
พี่ครีมชอบสีฟ้าขนาดไหนมาดูกัน เริ่มจากตอนเช้าแต่งหน้าทาลิปลิปก็เป็นสีฟ้าตอนกลางวันไปเดินห้างซื้อน้ำน้ำก็เป็นสีฟ้า พาพี่ครีมมาซื้อของยังจะต้องเป็นสีฟ้าอีก
ก๋วยเตี๋ยวโอเคสั่งก๋วยเตี๋ยว
มาดูกันว่าพี่ครีมจะชอบสีฟ้าจริงไหมชอบสีไหน ใช่
หน้าไหนก็กินร้อน ตะเกียบ แซ่บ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  อืมโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว จ่ายตังกันเลย จ่ายตังค์ให้ทำ ใครเจ้าของร้านอยู่นี่